สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยากจะมาคุยให้เพื่อนๆฟังนะครับ ในเรื่องของ อาชีพของแต่ละท่าน แต่ละ คนที่ทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอาชีพอะไร อาชีพเกษตร อาชีพรับราชการ อาชีพนายหน้า อาชีพช่างซ่อม อาชีพตัดผม หรืออาชีพทุกๆ อาชีพที่คุณทำอยู่แม้แต่ขายก๋วยเตี๋ยว ขายอาหารตามสั่งก็ช่างนะครับ หัวใจสำคัญนะครับ มันก็อยู่ที่ว่า คุณจะต้องมีความอดทน คุณจะต้องมีความอดทน มีความอดทนสูง แล้วก็ ทนที่จะรับสภาพได้ทุกๆอย่าง ทนแรงกดดัน ทนทุกๆอย่างให้มันผ่านพ้นไป ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ ทำใจแล้วก็ทำใจ แล้วทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆจงเข้าใจไว้ว่า ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไร ทุกอาชีพล้วนมีปัญหาหมด ก็ต้องช่วยๆกัน ตั้งสติดีๆ คิดดีๆ แล้วปัญหาทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปเอง เอาหัวใจนะครับ เอาหัวใจที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งเป็นพลัง ในการที่จะเดินทาง ไปข้างหน้า และแก้ปัญหาด้วยสติ ขอให้เพื่อนๆทุกคน จงรักในอาชีพของตัวเอง เดินหน้าต่อไปครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆ